สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม คลิปนี้จะเป็นสินค้าหลุดจำนำจากประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนิยมขึ้นตัวเรือนด้วยแพลทินัมและตอกน้ำหนักพลอย กะรัตเพชรไว้ที่ด้านในของก้านแหวน เป็นงานพลอยหลากหลายชนิด งานเพชร งานมุกเชิญรับชมเพื่อเพลิดเพลินกับการชมของสวยๆ งามๆไปด้วยกันนะคะ การทำงานโดยปกติแล้วหากคุณลูกค้าโอนชำระเข้ามา เราจะดำเนินการจัดส่งให้ท่านโดยเร็วที่สุดค่ะ หากปรับไซส์ลดเพิ่มขนาด หรือเซอร์พลอย ทางร้านขอเวลาในการดำเนินการ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ เพราะเราต้องเดินทางและรอช่าง หรือรอผลการเซอร์พลอยด้วยค่ะวันนี้นำเสนอสินค้า สิบ รายการ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ต่างหูมุกเซาซี สีทองอ่อน เรือนทอง สิบสี่ เค หรือทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สี่จุดห้า กรัม มุกเซาซี ขนาด สิบเอ็ดจุดเจ็ด มิล ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหลุดจำนำที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ แต่เจ้าของเดิมดูแลรักษามุกอย่างดี luster หรือความเงางามของมุกยังคงสวยอยู่ค่ะ ตำหนิตามธรรมชาติมีรอยบุ๋มเล็กน้อย มีหนึ่งจุดในมุกหนึ่งเม็ดนะคะ มุกเซาซีเป็นมุกสายพันธุ์ที่เรียกว่าดีที่สุด เป็นที่หมายปองของนักเล่นมุก เนื่องจากมีความเงางามและมีขนาดใหญ่ค่ะการเก็บรักษาให้เก็บแยกเม็ดอย่าเสียดสีกัน เพราะทำให้มุกเป็นรอยค่ะ แหวนเพชรปาโลมา เรือนแพลทินัม เก้าร้อยห้าสิบ หนัก หกจุดเก้า กรัม ประดับเพชรหลักเม็ดละ ยี่สิบหก ตัง เจียระไนแบบบิโอเลตคัท ประดับเพชรหน้าแหวนเม็ดละ สาม และ สอง ตัง รวม ศูนย์จุดหกสาม กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดแปดเก้า กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดแปด เซน แหวนเบอร์ สี่สาม ราคา สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานแบรนด์นะคะ มีการตอกแบรนด์ของสินค้าไว้ที่ด้านในของก้านแหวน เป็นงานดีไซน์ที่สวย และใช้เพชรถึง ยี่สิบหก ตังมาเจียระไนแบบเหลี่ยมสับปะรด เพชรที่ใช้ในงานชิ้นนี้เป็นเพชรที่ขาวเล่นไฟดีค่ะ แหวนมาค่อนข้างเล็กปรับไซส์ไซส์ละ สองร้อย บาทค่ะ ต่างหูมุกเซาซี สีทองเข้ม เรือนทอง สิบแปด เค หรือทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สี่จุดเจ็ด กรัม มุกเซาซี ขนาด สิบเอ็ดจุดแปด มิล ราคา หนึ่งห หมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานมุกเซาซีที่สีเข้มกว่างาน สิบสี่ เค นะคะ มีตำหนิรอยบุ๋มเป็นธรรมชาติของมุกอยู่ สอง จุดค่ะ แต่ภาพรวมแล้ว luster ดีถือว่าเจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดีค่ะ การทำความสะอาดมุกให้ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆ แล้วเช็ดแห้งด้วยผ้าสะอาด หลีกเลี่ยงการสัมผัสสารเคมีเช่นน้ำหอมหรือโลชั่น ให้เราประดับมุกขั้นตอนสุดท้ายของการแต่งตัวค่ะ แหวนมุกเซาซีสีทองบ่าข้างเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หก กรัม ประดับเพชรเม็ดละ หนึ่ง ตังรวม ศูนย์จุดสามสาม กะรัต มุกเซาซีสีทอง สิบสอง มิล แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา สองหมื่นสี่พัน บาท งานชิ้นนี้สีมุกล้อไปกับต่างหูมุก ทอง สิบแปด เค นะคะ เป็นเฉดสีเดียวกันและขนาดมุกใกล้เคียงกันค่ะ งานชิ้นนี้สามารถจัดเซตได้กับต่างหูก็จะทำให้ดูสวยหวานลงตัวนะคะ การใช้เครื่องประดับมุกก็จะดูสวยอ่อนหวานละมุนละไมตามสไตล์ของมุกนะคะ มุกชิ้นนี้ luster ดีค่ะ ไม่มีตำหนิรอยบุ๋มตามธรรมชาติค่ะ แต่ผิวหน้ามุกมีรอยนิดหน่อย ถ้าไม่จับผิดจะมองไม่เห็นค่ะ แหวนไพลินสยาม เรือนแพลทินัม เก้าร้อย หนัก แปดจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรเกสรเหลี่ยมเก่า สิบ เม็ด รวม หนึ่งจุดห้าสอง กะรัต ไพลินสยาม สามจุดสี่สี่ กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting เรียบหรู โดยใช้ไพลิน สาม กะรัตกว่า และประดับด้วยเพชรขนาดเม็ดละ สิบห้า ตังกว่าๆนะคะ เพชรขาวไฟดีค่ะ เป็นชิ้นงานที่มาในสภาพแข็งแรงดี ก้านแหวนหนาค่ะ งานของสีไพลินเป็นสี deep blue นะคะ สีน้ำเงินเข้มค่ะ เป็นงานที่ใส่สวยจบในวงเดียว เป็นงานที่สวยลงตัวเพชรเม็ดใหญ่ ไพลินเม็ดใหญ่ค่ะ ทางร้านซูมให้คุณลูกค้าชมเนื้อไพลินชัดๆนะคะ ว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ และเพชรที่ประดับก็เป็นเกสรเหลี่ยมเก่าค่ะ แหวนเพชรโบ เรือนแพลทินัม เก้าร้อย หนัก แปดจุดสอง กรัม ประดับเพชร สาม ขนาด เม็ดละ สอง ตัง สาม ตัง และ สี่ ตัง รวม ศูนย์จุดหกหนึ่ง กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานของญี่ปุ่นจะตอกกะรัตเพชรไว้ที่ก้านแหวนและทองชิ้นนี้จะตอก สิบแปด เค หมายถึงสีทองนะคะ และสีขาวจะเป็น พี ที เก้าร้อย ชิ้นงานตอกไว้ค่อนข้างละเอียดเลย และเพชรทุกเม็ดเป็นเพชรที่ขาวเล่นไฟดีค่ะ แหวนไพฑูรย์ล้อมเพชรสองชั้น เรือนแพลทินัมเก้าร้อย หนัก เจ็ดจุดสี่สอง กรัม ประดับเพชรวงในเม็ดละ สามตัง สิบแปด เม็ด วงนอก สี่ตัง สิบแปด เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่งจุดสองหก กะรัต ไพฑูรย์สีเขียวเหลือง สามจุดหกสี่ กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ไพฑูรย์สีเขียวเหลือง ขึ้นริ้วแสงชัดเจนค่ะ ตัวเนื้อไพฑูรย์มีตำหนิเล็กน้อย เป็นตำหนิตามธรรมชาติของพลอย ไม่ใช่ตำหนิจากการใช้งานนะคะ เพชรที่คัดมาล้อมเป็นเพชรที่ขาวเล่นไฟดี และชิ้นงานใช้เพชรเยอะค่ะ รวมกะรัต ยี่สิบหก เป็นงานที่ใส่ขึ้นมาแล้วดูสวยโดดเด่นสะดุดตาค่ะ ไพฑูรย์คริสโตเบอริลแคทอายเป็นพลอยเนื้อแข็งที่มีราคาสูงนะคะ มีหลายเฉดสีค่ะ แหวนไพฑูรย์บ่าข้างเพชร เรือนแพลทินัมเก้าร้อย หนัก สิบสองจุดสาม กรัม ประดับเพชรเม็ดละ หนึ่ง และ สอง ตัง รวม ศูนย์จุดห้าสอง กะรัต ไพฑูรย์สีเหลืองเขียวซีรอนดิบ หนัก ห้าจุดเก้าสาม กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนสูง ศูนย์จุดเก้า เซน แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา สี่หมื่น บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ setting สวยไม่ซ้ำแบบใครค่ะ โดยการประดับไพฑูรย์ที่มีความใสสวยไว้ตรงกลาง อวดเนื้อไพฑูรย์ที่สวยงามได้อย่างชัดเจนในทุกทิศ ทั้งด้านหน้าแหวนและด้านข้าง ประดับบ่าข้างลงมา โดยทำเป็นลึกสองมิติ เป็นงาน setting ที่สวยดูโดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะ เพชรที่ประดับก็เป็นเพชรที่ขาวสวยเล่นไฟดีค่ะ ไพฑูรย์เม็ดนี้ไม่มีรอยบิ่นร้าวค่ะ ทางร้านซูมให้เห็นเนื้อไพฑูรย์อย่างชัดเจนนะคะ แหวนมรกตโคลัมเบีย บ่าข้างเพชร เรือนแพลทินัม เก้าร้อย หนัก ห้า กรัม ประดับเพชรเม็ดละ ห้า ตัง หก เม็ด รวม ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัต มรกตโคลัมเบีย สีเขียวสดใส หนึ่งจุดหกห้า กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหก คูณ ศูนย์จุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting เรียบหรูดูไม่ฉูดฉาดค่ะ ความสวยงามอยู่ที่มรกตโคลัมเบียเม็ดกลางที่มีความใสสะอาด ตำหนิจุดดำแทบหาไม่มีเลยค่ะ เพชรก็มีความขาวและเป็นเพชรขนาด ห้า ตังก็ขนาดไม่เล็กนะคะ เพชรขนาดตั้งแต่ สาม ตังก็จะเห็นเป็นน้ำเป็นเนื้อแล้วค่ะ เนื้อมรกตข้างในที่เห็นเป็นลักษณะธรรมชาติของมรกตนะคะ มรกตชิ้นนี้มาในสภาพดีไม่มีรอยบิ่นรอยร้าวค่ะ วิธีการเช็คมรกตว่ามีรอยร้าวหรือบิ่นหรือไม่นะคะ เราเช็คได้โดยการมองด้วยสายตาอันดับแรกดูที่ผิวหน้าว่ามีรอยบิ่นหรือไม่ การดูที่ผิวหน้าต้องใช้กล้องที่มีกำลังขยาย สิบ เท่านะคะ ส่องดู แต่วิธีการเช็คอีกวิธีหนึ่งหากเราไม่มีกล้องก็คือใช้เล็บลากไปตามผิวหน้า หากจุดไหนสะดุดหมายถึงตรงนั้นมีรอยร้าวของมรกตค่ะ ทางร้านซูมให้เห็นผิวหน้าชัดๆว่ามรกตชิ้นนี้มาในสภาพดีไม่มีรอยร้าวรอยบิ่นนะคะ มรกตเป็นพลอยเนื้ออ่อนที่มีราคาสูงลักษณะเฉพาะคือเปราะและแตกง่ายค่ะ แหวนโลโดไลท์ล้อมเพชร เรือนแพลทินัม เก้าร้อย หนัก แปดจุดเก้า กรัม ประดับเพชร สิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดหกหก กะรัต โลโดไลท์คือโกเมนชนิดหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้สีน้ำตาลออกม่วง เป็นพลอยดิบ สี่จุดสามสี่ กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าหกจุดห้า ราคา สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานของญี่ปุ่นเกือบทุกชิ้นจะทราบน้ำหนักพลอยและน้ำหนักเพชรนะคะ ชิ้นงานนี้โลโดไลท์สีสวยค่ะ เป็นสีน้ำตาลอมม่วงแล้วขนาดเม็ดใหญ่ หากคุณลูกค้าที่ชอบพลอยที่มีสีสันสดใสและเม็ดใหญ่ๆ ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นหนึ่งที่น่าพิจารณาค่ะ เพชรที่ล้อมเป็นเพชรที่ขาวเล่นไฟดีนะคะ ทางร้านซูมให้คุณลูกค้าเห็นถึงความใสของโลโดไลท์เม็ดนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แนะนำติชมร้านค้าได้ทุกช่องทางการสื่อสาร เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนานะคะ คุณลูกค้าสามารถชมสินค้าย้อนหลังได้ทางเพจ Facebook หรือทาง YouTube โดยการแตะโปรไฟล์ของ YouTube จะโชว์บาร์ด้านบน ให้แตะปุ่มวิดีโอจะมีวิดีโอสินค้าย้อนหลังในแต่ละวัน ชอบสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพ แล้วทักเข้ามาที่ร้านค้า การเข้าร้านค้าคุณลูกค้าสามารถเข้าได้ทางรายละเอียดที่ลงไว้ในช่อง YouTube จะมีลิงก์เพื่อแตะเข้าร้านค้าทางแพลตฟอร์มต่างๆ ทาง Facebook และทาง ไลน์ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ